หลายรสหลากอารมณ์เชิญชวนคุณชมอมยิ้มแก้มตุย
ตลกละละมามากมายดูแล้วผ่อนคลายจะหายหน้ามุย
เรื่องไทยจีนฝรั่งก็มีเตรียมมาอย่างดีและไม่มีช่วย
ดูดีทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่ดูแล้วคิดได้ต้องก่อนบ่ายคลายเครียด
ๆตลกล่ะเขามามากมายดูแล้วยิ้มได้สบายสบาย
ก่อนบ่ายคลายเครียด
หลายรสหลากอารมณ์เชิญชวนคุณชมอมยิ้มแก้มตุย
ตลกเรามามากมายดูแล้วผ่อนคลายและจะหายหน้ามุ้ย
เรื่องไทยจีนฝรั่งก็มีเตรียมมา
ก่อนบ่ายคลายเครียด
เฮ้ เกิดเป็นคม มันไม่กลุ้มใจเหมือนตัวเราเลย ที่แรกข้าพเจ้าไม่เคยอยู่บ้านอย่างนี้อยู่ตึกสามชั้น แล้วมาเช่าบ้านเขาอยู่ บ้านเนี่ยกระดูกเหลือเกินพิงที เอาสองสลึงพิงทีเอาสองสลึง นี่มันเป็นอย่างนี้ ดวงไม่ดีดวงไม่ดีก็เลยไปหาพระหาเจ้า เอาไว้บูชาเอาไว้ที่บ้านจะดีขึ้น ก็เลยไปถาม เขาบอกพระอะไรดีเขาบอกพระพรหม แล้วก็ไปที่วัดเห็นพระนั่งบนพรหม ก็ดึงมาทั้งพรหมทั้งพระ พระด่าใหญ่มึงจะดึงกูไปไหน บอกว่าไปเอาแขวนคอไม่ได้ถ้าจะแขวนคออย่างนี้ต้องเอาพระล่วง แล้วก็ได้ความดีก็ไปแถว รถเมล์ ป้ายรถเมล์ไปเคยดูที่ว่าพระองค์ไหนโหนรถด้วงลงมามั่ง ไม่มี แม่เป็นเพราะเมียคนเดียวทำไม่ถูก หึงกันทั้งอะไร แม้กระทั่งจะกินไก่เราเอาไก่มาเลี้ยง ตัวเมียเอามาเลี้ยงที่บ้านจะกินไข่มันบอกว่า จะจะกินไข่ก็เลี้ยงไก่ตัวผู้มันหึงกันทั้งไก่ แล้วเราบอกว่า ไก่ตัวผู้มีไข่อะไรจะให้มันกิน เขาบอกมีสิไข่อะไรเขาบอกไข่ดัน ดูที่นี่ ให้กินไข่ดันไก่ก็เลยไปหาโหรหลวงบอกว่าไปสะเดาะเคราะห์เถอะ บอกสะเดาะยังไงครับบอก ไปหาปลาหมอช้างเหยียบเอามากินแล้วนั่นจะหาย ทุกโศก ไม่ได้การวันนี้ได้เวลาแล้วกลางคืนด้วยไปดูที่ว่าช้างตัวไหนเหยียบปลาตายมันเอามากิน
ตามอีก
ไหนอะ
ไปเลยนะพี่หอย
ไปไหนอะ
กลับไปเลยนะกลับไปเลย
ไม่กลับหอยยังไม่กลับ
กลับไปเลย
ไม่กลับ
กลับไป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 
ไม่กลับไม่กลับไม่กลับอุ้ย กลับดีกว่า กลับเถอะ
กลับอะไร
เอากลับข้างนี้ดีกว่าข้างนี้มีเหล็กอ่ะ
พี่หอยไม่ต้องเลยนะ
แหม หอยขอโทษด้วยนะที่วันนี้หอยไม่สามารถดูแลเหมียวได้อะ ก็คือหอยไม่อยากให้ไอ้คนกรุงเทพมันปาเหมียวตกน้ำอ่ะ
ทำไมอะทำไมถึงไม่อยากฉันตกน้ำ
ก็ถ้าเกิดตกไปแล้วเดี๋ยวสีดำมันไปเปิดน้ำเขาอ่ะ
ไม่ดีเหรอก็ได้รับจ้างย้อมผ้าต่อเลย
นะนะตกลงเหมียวไม่โกรธใช่ไหม ไม่โกรธนะ ไม่โกรธบอกก่อนไม่โกรธ
ไม่โกรธ
เย้ดีใจจังเลยเหมียวไม่โกรธหอย
แต่ฉันเกลียด มันยิ่งกว่าโกรธอีกนะจะบอกให้พี่หอย ดูสิเนี่ยเป็นไงอะ ไปยืนคุมเป็นจิ๊กโก๋อะแล้วใครอะมันจะกล้าเข้ามาปาฉันอะเจ้าของคณะเลยไล่ฉันออกไปเลยเห็นไหมเนี่ยแล้วแหมถ้าเป็นยืนคุมเป็นจิ๊กกงจิ๊กโก๋แล้วปล่อยให้หนุ่มกรุงนั่นแหละปาฉันตกน้ำตั้งเจ็ดแปดรอบดูสิฉันเปียกฉันแฉะหมดเลยอืม
อ้าวมันจะไม่ปลาตกเจ็ดแปดรอบได้ไงอ่ะ
ทำไม
จุดโฟกัสชัดเหลือเกินเนี่ย แล้วไปเขียนทำไมก็ไม่รู้
อ้าวก็เป็นสาวน้อยอ่ะมันก็ต้องจัดจ้านแต่งตัวหน่อยสิ
น่านะยังไงก็อย่าโกรธเลยนะนะสัญญาก่อนนะถึงโลกจะพังกะละมังจะยุบมิตรภาพอันแสนสุขของเราจะไม่ยุบเหมือนกะละมัง
ต้องเลยกลับไปเลยเก่งนักกรเกินนี่เก่งนักเอาจริงนะไม่เห็นจะเก่งอย่างนี้เลยพี่หอยไปเลยนะนี่
ไม่เอาไม่กลับ
ไปเลยกลับเลยเดี๋ยวแม่กับยายออกมาเห็นน่ะจะโดนด่าทั้งคู่
อุ้ยไปกลัวทำไมแม่เหรอป่านนี้คงหลับถ้าไม่หลับก็เมาถ้าไม่เมาก็หลับถ้าไม่หลับก็เมาไม่เมาก็หลับถึงหลับหรือเมาไงก็ไม่มีแรงมาด่าหรอก
เจ็บไปหมด เอ็งเห็นเขาเป็นสนามอารมณ์หรือไงวะเนี่ยเฮ้ย โอ้แย่แย่ลูกเอ้ย
ยาย
ทำไมล่ะลูก อืมอย่าร้องไห้ลูก
ทำไม ทำไมแม่ก็ไม่รักฉันเลยอะยาย
ทำไมแม่เองจะไม่รักเอง ที่เขาทำอย่างนี้อ่ะเพราะว่าแม่เขารักเอง
อ๋อเขาทำอย่างนี้แสดงว่าเขารักฉันเหรอ
ใช่
งั้นฉันแม่เขารักฉันดีกว่าทั้งนั้นอ่ะ
มันไม่ใช่อย่างนั้นลูกเขาไม่อยากให้เองไปเกเรทำตัวเสเพลเขาไม่อยากให้เองเหมือนเขามาตอนเช้า
ยายฉันอยากจะรู้จริงๆเลยนะว่าพ่อฉันเนี่ยหน้าตาเป็นยังไง
ๆอืม ก็แม่เองอ่ะ มันก็พูดอย่างเองเนี่ยมันก็อยากจะรู้
มันก็ไม่เคยเห็นหน้าพ่อมันเหมือนกัน
อ๋อมันเป็นกรรมพันธุ์ใช่ไหมยาย
อืมอย่าคิดมากลูก นะ
ยายจ๋า
อะไรลูกเอ้ย
เมื่อไหร่บ้านเราอะ จะสบายกันสักทีอะ
หายลำบากเมื่อไหร่ก็สบายเมื่อนั้นนะลูก
ไปเข้าบ้านดีกว่า
เออไป
เดี๋ยวฉันจะ เอายายให้ยากิน
เอา เอายายยาย เย้ เอ็งต้องประคองข้าสิ
อ๋อ
เออเออ
ไปไปยาย
เออเออเออ
เฮ้ย ดีเลย
โอ้
สงสัยรถจะเสีย
ไม่ต้องสงสัยอะมันเสียแล้วเนี่ย เฮ้ย ผีเข้าเหรอ
จะบ้าเหรอ รถเสียอืมแล้วก็บอกว่าเป็นลูกคนรวยลูกคนรวยไฮโซดูสิเนี่ยรถโลโซเชีย
พูดอะไรอะทีน่า ฮะ ลูกคนรวยใช้รถอย่างนี้ไม่ได้เหรอ
ไม่ได้หรอก
รถคันนี้มันเป็นน้ำพักน้ำแรงที่ผมเก็บเงินซื้อมาด้วยตัวเอง และอีกอย่างมันก็ ดาวแค่เจ็ดร้อยแค่นั้นเอง
ดาวเจ็ดร้อย
ใช่
แล้วผ่อนน่ะ
เจ็ดชั่วโคตร นี่ทีน่า เรามาทำงานนะไม่ได้มาเที่ยว มาดูที่ให้คุณย่า เกิดเราใช้รถดีๆแต่งตัวดีๆใส่เครื่องเพชรพกเงินเยอะๆอย่างเงี้ยใครมาปล้นเราเราจะทำยังไงอะ ฮะ
แต่หูยมาถึงชายหาดทั้งทีจีน่ายังไม่ได้เล่นน้ำยังไม่ได้เที่ยวเลยอะค่ะ
นี่ หยุดสักทีได้ไหม ก็บอกแล้วไงมาทำงานไม่ได้มาเที่ยว แล้วบอกว่าไม่ได้เที่ยวได้ไง เมื่อคืนเนี่ยคุณพัดยศก็พาไปเที่ยวงานวัดแล้วไง ฮะ
งานวัดชะ คุณพัดยศอ่ะจีน่าอยากไปที่ไหนล่ะคะงานวัดอะ งานชาวบ้านงานบ้านนอกมีแต่ของสกปรกสกปรกอีจีน่าไม่อยากจะย่างกลายก็ไปเลยอะ ตกลงคุณพัดยศ รถเป็นอะไรคะ
รถมันก็เป็นพาหะชนิดหนึ่งที่พาเราไปไหนต่อไหนได้ เข้าใจยัง
อ๋อแล้วแล้วนกล่ะคะนกเป็นอะไร
นกมันก็เป็นสัตว์ชนิดหนึ่งที่บินอยู่บนท้องฟ้าสิ
ไม่ใช่
นกเป็นอะไร
นกเป็นผัวสินใจ
โอ้ ยร้อนๆเหนื่อยๆมันเล่นตลกโอ้โห เหนื่อยรู้ไหมเนี่ย
เหรอ นกเป็นอะไร
นกเป็นผัวสินใจไง
นกอ่ะเขาเป็นเมียฉัตรชัย ฉัตรชัยฉัตรชัย
เอาละเอาละอย่าทะเลาะกันเลย ไอ้รถเปิดกระโปรงนะ ทำอะไรล่ะเนี่ย
อะไร
บอกให้เปิดกระโปรง
ก็นี่ไง
กระโปรงรถนู่น เซ็กขึ้นสมองนี่เรา
ก่อนบ่ายคลายเครียด